ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง Lamp Server ให้กับ Debian เวอร์ชัน10 ของเรากัน อ่ะ เรามาดูวิธีการนะครับ ผมเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็ผมก็พิมพ์ตามนี้ how to set up Lamp Server Debian 10 นะ แล้วผมก็เปิด digitalocean.com อันนี้นะครับ เรามาทำตามนี้กัน เครดิตไม่ต้องบอกนะว่าให้ใคร ก็เนี่ยทำตามใครก็นั่นแหละ ของคนนั้นแหละครับ เครดิต เปิด Terminal ขึ้นมาครับ คำสั่งแรกก็คือเราจะต้องอัปเดตนะครับ sudo apt update กด enter ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านของเราก็คือ 1234 โอเค มันบอกว่าจะต้อง run upgrade apt list upgradable ยังไม่ต้อง run นะครับ เราจะมาติดตั้ง Apache กันก่อน Sudo apt install apache 2 ผมใส่ขีด y ไปด้วยข้างหลัง อ่ะโอเค Apache 2 ของเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปคำสั่งต่อไป ผมจะไม่ใช้ไอ้ firewall นี้นะฮะ ใครถ้าท่านใดอยากใช้ก็โอเค ตามนั้นรู้กันแต่ตอนนี้ผมไม่ใช้นะครับ ทีนี้มันบอกว่าให้เราไปที่อ้อไปเปิดเนี่ยฮะ 127.0.0.1 เคาะ enter ไป มันใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ไม่ได้นะฮะกลับไปดู เปิดแบบนี้แล้วมันใช้ไม่ได้นะฮะ เราก็มาพิมพ์คำสั่งนี้ฮะ sudo systemctl status apache 2 ตามนี้นะก็ enter ไป เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้ฮะ ที่คำว่า active เนี่ย มันบอกว่า inactive date ด้วย โอเค กด Q ออกไป ถ้าหากว่าพิมพ์แล้วขึ้นไม่ขึ้นอะไรเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำนะครับ พิมพ์ว่า sudo systemctl start apache 2 ก็ enter ไป ทีนี้ก็ลองกลับไปที่ status อีกที จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันขึ้นว่า active running ถ้าผมมา refresh อีกทีเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ Debian Apache Debian 2 นะ โอเค Apache 2 ของเราตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อย ไปคำสั่งต่อไปครับ คราวนี้เราจะมาติดตั้ง MariaDB นะคำสั่งก็ตามนี้ apt-get install MariaDB server ตรงนี้กด Q นะครับ เพื่อออกไปนะฮะ แล้วก็ control shift V วางได้ไหมเอ่ย อ้าว งานเข้า terminal อันนี้ใช้โคตรยากครับ มันไม่เป็นไรผมไม่ใช้ก็ได้ อ่ะ ผมไม่ชอบ terminal อันนี้เลย sudo apt install gnome ไม่รู้มันใช้คำสั่งอันนี้หรือเปล่า โอเค โอเคครับ ปิดอันนี้ไป เราไปใช้ terminal อันอื่นดีกว่า อันนี้ผมว่ามันใช้ยาก เอาอันนี้ไว้แล้วกัน add to panel ไป โอเค อันนี้ค่อยดีหน่อย Control Shift V เนาะ แล้วก็เคาะ Enter ไปใส่รหัสผ่าน 1 2 3 4 จำได้ไหมเอ่ย รหัสผ่านเราโคตรยากเลย คาดเดายาก ใครก็คงจะคาดเดารหัสผ่านของเราไม่ได้ กด Y ไปนะครับ ติดตั้ง เดี๋ยวขอเปลี่ยนฟอนต์หน่อยนึง โอเค MariaDB ของเราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดู ผมพิมพ์ว่า sudo systemctl status mysql เคาะ enter ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าอันนี้ activate นะ inactive เหมือนกัน ทีนี้จะเริ่มมันนะ เราก็ต้องพิมพ์คำสั่งนี้จำได้ไหมเราทำยังไงกับ Apache เราพิมพ์ว่า start ถูกไหมฮะ พิมพ์ว่า sudo systemctl start mysql จากนั้นก็เคาะ enter ไป แล้วก็กลับไปดู status ทำงานหรือยัง ถ้าแบบนี้เนาะหมายถึงมันทำงานแล้ว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามัน active อย่างเงี้ย คือเราจะไปต่อกันได้ ไปคำสั่งต่อไปกันเลยคำสั่งต่อไปก็คือ sudo mysql secure installation copy มา จากนั้นก็ control shift v วางไปเคาะ enter enter current password for root ผมยังไม่มี password โอเคนะฮะ เคาะ enter ไป set root password ก็กด y แล้วก็เคาะ enter new password ก็กด 1 2 3 4 ท่านจะตั้งอะไรก็ได้ตามสบายเนาะ ผมขอใช้ 1 2 3 4 แล้วกัน ง่ายดี ใช้คนเดียว อ่ะ 1 2 3 4 ครั้ง Remove anonymous users กด Y เคาะ enter Disallow root login remotely กด Y เหมือนกันเคาะ enter Remove test database and access to it กด Y เคาะ enter Reload privileges table now กด Y เคาะ enter โอเค ได้เนาะ ทีนี้เราลองพิมพ์คำว่า sudo mysql มันจะต้องขึ้นอย่างนี้เนาะ MariaDB แล้วก็ none ข้างหลัง คำสั่งต่อไปก็คือ show databases เคาะขึ้นมา มันก็จะมี 3 ฐานข้อมูลก็คือ information schema แล้วก็ MySQL แล้วก็ performance schema นะ ทีนี้ก็ use แล้วก็ MySQL ใส่ไอ้นี้ด้วยนะ semicolon use MySQL ทีนี้ที่ MariaDB ตรงนี้มันจะขึ้นว่ามันจะมี MySQL อยู่เนาะ จากนั้นคำสั่งต่อไปก็คือ ผมจำคำสั่งไม่ได้แล้วสิ เดี๋ยวดูก่อนเนาะคำสั่งเมื่อสักครู่ไม่ผ่านนะครับ เรามาลองดูคำสั่งใหม่กัน Alter user root at localhost identified by 1234 copy ไป มาตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะฮะ use MySQL โอเค แล้วก็จากนั้นก็ใส่คำสั่งของเราไป เคาะ enter ทีนี้ก็ flush privileges โอเค แล้วก็ quit exit คราวนี้เอาใหม่ mysql u -u root แล้วก็ -p ผมอยากได้ 1 2 3 4 ผมต้องทำให้ได้ 1 2 3 4 ปุ้ม เฮ้โอเค ถ้าแบบนี้คือผ่านนะครับ เรามาดูจำได้หรือเปล่า เมื่อสักครู่คำสั่งไหน คำสั่งนี้ใช้ไม่ได้นะ ข้างบนเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมัน เอาคำสั่งล่าง เนี่ยคำสั่งเนี้ย โอเค ไม่เข้าใจก็กลับไปดูใหม่ เนาะอ่ะ ถ้าแบบนี้คือโอเค เราไปต่อกันได้ ต่อไปเรามา install PHP แต่ว่าก่อนที่จะติดตั้งเนี่ย ผมขอแก้ไขนิดนึงนะ apt-get install php lib apache mod php lib apache 2 mod php php mysql แล้วก็ php intl php xml iconv ไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อน เหมือนเดิมครับ วางไปปุ๊บเคาะ enter เคาะ y อีกทีหนึ่งกด enter โอเค PHP ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราไปดู เราจะต้องแก้ไขไฟล์นี้นะครับ ชื่อว่า dir.conf เนี่ย อยู่ใน Apache 2 เราก็พิมพ์ตามนี้ครับ พิมพ์ตามนี้เลย ผมจำไม่ได้ว่าติดตั้ง Vim หรือยังฮะ เพราะว่าผมเพิ่งจะลงใหม่ ผมจำไม่ได้ Gvim has no installation candidate ผมพิมพ์ว่า sudo apt install vim โอเค คราวนี้เราไปแก้ไขไฟล์นั้นกัน sudo vim etc apache 2 แล้วก็ mod อะไรเอ่ย mod enable แล้วก็ dir.conf ขอ enter ไป ตรงนี้ครับ มันจะมี index.html แล้วก็อยู่ข้างหลังนี่เลย index.php ผมจะเอา index.php มาวางไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ลบข้างหลังมันออกไปตรงนี้ คราวนี้เราก็เซฟแล้วก็ปิดไฟล์ :wq ก็ enter ปิดไฟล์ไป ทีนี้เราก็มา reload Apache 2 sudo systemctl reload apache 2 ก็ enter จากนั้นก็พิมพ์ sudo systemctl status apache 2 เคาะดู active results fail ทำไมถึง fail เอ่ย sudo systemctl start apache 2 ดูสิ เมื่อครู่ reload reload ไม่รัน แต่พิมพ์ว่า start รันเฉย โอเค เคาะไป เคาะตัว Q ไป ทีนี้ก็ไปคำสั่งต่อไป Create a virtual host for your website ไปที่โฟลเดอร์ var www โอเค ไปสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ var www กัน sudo mkdir นะครับ แล้วก็ var www จากนั้นก็ชื่อของโปรเจกต์ที่เราจะสร้างเอาไว้ในนี้นะฮะ ผมขอพิมพ์ว่า lab 8 แล้วกัน เพราะว่าเราจะใช้ Laravel 8 ขอ enter ไป ปุ้ม ทีนี้ก็ chmod 777 อ๋อ 777-r ก่อนนะครับ ก็ enter ไป ทีนี้เข้าไปสร้างไฟล์ config เอาไว้นะครับ จำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยว copy อันนี้ไป นี่จะเป็นไฟล์ config ของเรานะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปทำในโน้นอ่ะ คราวนี้ครับ sudo vim etc apache 2 แล้วก็ sizes available จากนั้น 8.project.conf ผมจะตั้งชื่อว่า lab 8.project.conf นะครับ เมื่อครู่นี้เราสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า lav 8 นะครับ แต่ผมอยากจะได้โปรเจกต์ชื่อว่า lav 8.project นะครับ สร้างไฟล์ config ก่อน แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ไอสิ่งที่เราแก้ไข อ้าว ไม่ใช่ผิดฮะ Copy ไฟล์เมื่อสักครู่นะฮะ เนี่ย Copy ข้อความตรงเนี้ย แล้วก็มากด I ตัว I นะครับ Control V Control Shift V เพื่อวางเนาะ ให้ได้แบบนี้ lab 8 project lab 8 project แล้วก็ตรงนี้ก็ var www lab 8 project อย่างนี้เนาะ กดปุ่ม escape colon wq แล้วก็เคาะ enter ปุ่ม ทีนี้เรามา rename ไอ้โฟลเดอร์นี้กัน โฟลเดอร์ที่เราสร้างว่า lab 8 เมื่อสักครู่นะฮะ var www ขัดลูกตาเนาะ เคาะ enter นะครับ แล้วก็ var www lab 8 เหมือนเดิม แต่ dot project ข้างหลัง ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ls Var www เรามีคำว่า lab8.project อยู่ตรงนี้เนาะ มันได้ rename ไปแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ var www แล้วก็ lab8.project ของเรา จากนั้นก็สร้างไฟล์ขึ้นมาหนึ่งไฟล์ก็คือว่า index.php แล้วก็แก้ไข ผมจะแก้ไขง่ายๆนะฮะ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน php info ไป เซฟไฟล์แล้วก็ปิด เราจะต้องไปแก้ไขอีกที่หนึ่งนะฮะ ก็คือไฟล์ host นะฮะ sudo vim etc host นะ แก้ไขไฟล์นี้ เรามา copy อันนี้กัน แก้ตรงนี้ครับ 127.0.0.1 เนี่ย เป็น lab8.project มันจะต้องมี 2 อันนะครับ กด escape colon wq ปิดไป คราวนี้เราจะต้องไป active มันก่อนนะครับ จะต้องไป active ไฟล์ที่เราสร้างเมื่อสักครู่ก่อนนะครับ ด้วยคำสั่ง sudo a2 nsite แล้วก็ชื่อของเราเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมเอ่ย sudo a2 nsite lab8.project.conf มันก็จะบอกว่า enabling site lab8.project เรียบร้อยแล้วนะครับ คำสั่งต่อไปก็คือ sudo systemctl restart apache 2 ก็ enter ไป แล้วก็พิมพ์ sudo systemctl status apache 2 อีกครั้งหนึ่ง ไปดูว่ามันมีอะไรขัดข้องหรือเปล่านะครับ ถ้าแบบนี้ก็ active running แบบนี้โอเค คราวนี้เรามาตรงนี้ครับ จากนั้นก็พิมพ์ lab8.project ถ้าหากว่าขึ้นหน้านี้เนี่ยแสดงว่ามันโอเคเนาะจำได้ไหมครับ อยู่ในอันโน้นอะแล้วก็ php info ก็จะโชว์ของพวกนี้ ทีนี้เรามาเช็คหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะทำเว็บกับพวกเฟรมเวิร์กอย่าง CodeIgniter หรือว่า Laravel นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้นะ Laravel 8นะเขาต้องการเวอร์ชัน7 ขึ้นไปนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยต้องเวอร์ชัน7 ขึ้นไป PHP นะ แล้วก็ CodeIgniter นะก็ต้องการเวอร์ชัน7 ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปดู อันนี้เจอมากับตัวเอง ลองไปดูก่อน ลองถามเซิร์ฟเวอร์ที่เช่าดูก่อนนะ ไม่อย่างนั้นโค้ดของคุณพัฒนาไปก็ไร้ประโยชน์ครับ มันใช้ไม่ได้เนาะ โอเค ทำอะไรอีก ตอนนี้เว็บไซต์เราใช้ได้แล้ว อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือไอ้ 000 default น่ะ เราจะต้อง disable มันซะด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้มันตีกันทีหลัง มันรำคาญ คำสั่งก็คือ sudo a2 disite นะครับ แล้วก็ 000 default ผมจำชื่อมันไม่ได้ 000 default อย่างเดียว ไม่มี conf ข้างหลัง ลองดูได้ไหมเอ่ย ปุ้ม Sudo systemctl restart apache 2 แล้วก็ sudo systemctl status apache 2 ยัง running เหมือนเดิม เราไปดูเรายังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีก โอเคครับ และนี่ก็เป็นการ set up Lamp Server ให้กับ Debian เวอร์ชัน10 ของเรานะครับ เดี๋ยวตัวอย่างต่อไปเราจะมาดูการติดตั้ง phpMyAdmin กันนะครับ ถ้าไม่มี phpMyAdmin เนี่ยก็คงจะใช้งานยากเหมือนกัน โอเคนะครับ วิดีโอนี้พอแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ